สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวหนิงยามค่ำเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้มาแวะเฮือนเอื้อยนาตาลีเนาะ สิไปหดสวนก็เลยมาแวะเพิ่น สิไปซักผ้านั่นล่ะ เข้าไปเบิ่งนำกันว่านางเฮ็ดหยังอยู่ จักกะอยู่กับผู้ชายบ่จัก เฮ็ดหยังอยู่ โอ้ บ่แม่นผู้บ่าวสิมาหาบ่จักนี่นะ
ไปทางใดมาทางใดเนาะ
ทาแป้งแต่งโต คิดฮอด ลมพัดมาก็เลยมา
มาค่ะ
มากับน้องเจน
สิแต่งฟาดเนี่ย
<laughs>
ทาแป้งแต่งโต
เออ งามเลยแล้ว
ถ้าธรรมดาคนสวยคนงามก็ต้องทา
เสน่ห์แรงอยู่แล้ว ลูกห้ายังแจ๋ว ตั้งงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ลูกห้าละเด้อเอื้อยนะ ข้อยนะลูกผู้เดียว หมุ่นอุ้ยปุ้ย
ปีลูกห้าคนพี่น้อง
<laughs> เจ้าผัวแต่น้อยบ่
ผัวแต่น้อยได้
แม่
เออ เดี๋ยวแม่ซื้อให้
เอาแต่ 15 ปี
เอาแต่ 15 ลูกเท่าไร
ลูกนั้น
10 ปี
18 ก็มี
ตั้งเอาผัวแต่น้อยอีหลีเนาะเจ้านี่
แม่น้ำมันเอาน้อยกว่า
เอ้ย
มันอดบ่อยู่พี่น้อง ทาแป้งแต่งตัวพี่น้อง คันบ่ทาก็บ่งามพี่น้อง คนงามย้อนขนไก่
ว้าย ไก่งามย้อนขน คนงาม
ไก่งามย้อนขน คนงามย้อนแต่งพี่น้อง ทาเอาเข้าไป ทาไปพี่น้อง คือว่าจะได้งามขึ้นคือหมู่นะคะเนาะ
คนมีเสน่ห์อยู่แล้ว
เสน่ห์แฮงพี่น้อง
เออ แม่นหยังอันนี้สรุป
ลูกชายเพิ่นมานอนโคโลอยู่นี่นะ
ลูกชายไผน้อนอนอยู่นี่ สบายดีพี่น้องลูก
ลูกชายเทวดา
คนโห สบายดี <laughs> ท่านอน <laughs> เอาไหม
สบายดีน้อง
เออ บักหลามาจอบผู้สาวแต่งหน้าแต่งตาบ่
มา มา
สบายดี สบายดีเด้อแม่ สบายดีนะ
แต่งหน้าแล้วก็จะไปหาหน่อไม้
เอ้ย อีผู้ใหญ่มาเลยได
เออ ไปแล่นลัดละไป แล่นแล่น
ท่านเนาะคุณละไปเลย
อ้าว ปะทุวางหันคืออยากลัดละจนเสียใจสำหรับว่า คนไปบ่หลาย
โอ้ พี่น้องเอ้ย วันนี้กันทาแป้งแต่งตัวพี่น้องตื่นนอนเว้นน้องเอ้ย
ใช่
นอนเว้นตื่นมาก็อยากทาหน้าทาตา
มาแต่หาอยู่หากิน
เราไม่ไป
ก็แต่งหน้าแต่งตาอย่ามาสวยสิแหละ
คนเดียวเขา
คนโสดพี่น้อง
โสดได้ดีพี่น้อง
ถ้าชื่อหนุ่มเนี่ย
เออ เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ของแข่งของขา แม่นบ่
<laughs> น้ำออกลูก
มึงว่าผิดหรือว่าถูก
มันของแข็งของขาสะโบ
โอ้ย ก็ยากนะว่าผิดแต่ผู้มักผู้มักก็เอาผู้มักก็บ่เอา <laughs> เสียงหัว
เมื่ออื่นว่าสิ วานส่วนกันสิไปออกล่าอยู่สิไปล่าทางใดบ่พี่
เวลาบ่ มันบ่ได้มาคักๆแคบเข้าไปแล้วเฮ้ย
นั่น
โอ้นี่
บ่พื้นสิไปล่าแล้วมือสั่นเนาะ
มือสั่น น้ำกระเบิดยังบ่มาส่ง อดกินอยู่
ชบหนาขาวตายแท้ คือสู้เป็นแสงอยู่
35ขึ้นมา
35ขึ้นมา กำลังงาม
15 ปีพี่น้อง
กำ ลังแหน่นเคาะดังเก่ง
โอ้ยเคาะสมังโมสิทุกดังป๊อกป๊อกป๊อก
ๆดังอันยังก็ดังดังจักดังยังลืม
บักโม เคาะไป
ดังกง
แซ่บเคาะไป
ห่วยดังกงกงนี่มันโค้งทางใน <laughs> มันถึกแล้ว
บ่แม่นดังปุงปวงไหน เคาะคันดังปุงปวงไหนยังอันมันเฒ่าเลย
ดังตองตอง
ดังดังป้องป้องป้องอะโอเคนะแซ่บ แซ่บปะวะ อันบักโมเขาก็เคาะมันดัง เขาเคาะโมมันดังได้ใด
กุกกุกแกกจักแล้ว มันโค้งมั้งแบบนั้นแหละ
โมคันโค้งมันสิบุ เขาว่าหน่วยนี้ชุกมาขอดังป๊อกป้องป้องป้องเออหน่วยชุกมาดังดังปุบปัวเนาะดังดังดัง
จะได้ขอขอบ่เป็นเลย
หน่วยชุก
เอาแล้วได้สันนะ
ก็คือบักโมชุก
กินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้นะ
กินกับตำหมักหนาดแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่
ซานิงเราไปเบิ่งในคลิปจนน้ำลายไหล
แซ่บ
อยากยังถามว่าย่างอยู่บ่เบิดแล้วว่าซั่น
หวาน
เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อมาให้เอื้อยตำให้กินก่อน
แซ่บแซ่บออกเปรี้ยวหวานหวาน
เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อมาตำกินเนาะ
จ้า แซ่บคักแซ่บแน่นะพี่น้องสดเต็มบ่วงอันเนี้ยเต็มบ่วงอันเนี้ย
เดี๋ยวซานิงก็สิเมื่อบ่แหละเมื่อ มาแวะเอื้อยสิเมื่อเฮือนเจ้าของเพอเฮือน ซานิงกันอยู่ทางเดียวกับเฮือนเอื้อยนาตาลีผ่านเฮือนเอื้อยนาตาลีซะก่อนเนาะ
คนละ
ของแนวอันข่อยไปนอนอยู่เฮือนคุณพ่อเด้ โอ้ยยำออกดูลูกแคนอันนะ เออแล้วก็เที่ยวออกไป
อยากกิน
ปัดกวาดเฮือน โอ้ยขี้ข้านว่าเพิ่นกวาดเฮือนนะ
นางบ่ได้ส่ง
สิไปหดสวนสิเมื่อหน้าใกล้
แก้เสือทั้งพี่ทอดพูดทอดหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหอดทางเข่ายายเลย
ๆยายเลยเขาไปบอกพี่น้องไปเบิ่งทางใน
โอ้ย
โอเคจ้าพี่น้อง
ตื่น
เออโอเคจ้าเดี๋ยวซันนิงสิพาพี่น้องออกเมื่อหน้าเกลือไก่ไปนำกันเด้อ
ซื้อ
เวลาที่คนไปฟอดกันบุญบ่
เออ ไปพอกันที่พนเจ้าหน่อย ไปเบิ่งเจ้าหน่อยซันนิงสิไปหาหลัด <laughs> หลัดปั๊มเขา <laughs> ไปสอยเป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อโอเค เดี๋ยวไปหดสวนก่อน
ที่
หดสวนแล้วก็สิไปเกลือไก่ จ้าพี่น้อง มาฮอดนาแล้วเด้อ ฮำผัดเบิด โอ้ย สาวหนิงก็ลืมเอาฮำมา บ่แม่นลืมดอก เมื่อก่อนนะน้องเขยมาเกือให้ บอกให้ลาวมาเกือให้แล้วแบบ ก็ลืมแน่เนาะว่าฮำเหลือหน่อย อัลไซเมอร์กินพี่น้องเอ้ย คิดหลาย คิดเรื่อยเปื่อย เฉื่อยไปหมด บ่ได้กินนะคะน้องไก่ แต่ก็มีเหนียงอยู่เนาะ เพิ่นไปหากินปวกมั้งนี่ แม่ป้าลาวสิปลูกมันเด้อค่ะ สวนสาวหนิงเอง แม่ป้าแหล่กับพ่อลุงตันเพิ่นสิปลูกมัน สาวหนิงบ่ได้ปลูก บ่มีผู้ขับรถไถให้ บ่มีผู้ช่วย บ่มีผู้สอยเนาะ ขับรถไถหยังแก่มันเนาะ <laughs> ขับเองก็ได้อยู่ แต่ว่ามันหนัก มันบ่คือรถไถ 3 รถไถสามเกียร์มันบ่เบาคือรถไถสี่เกียร์พี่น้อง มันหนักเนาะ มันกะแพ้แฮงเฮาเนาะ ถ้าเฮ็ดก็ถามว่าเฮ็ดได้บ่ได้ แต่ว่ามันหนัก มันเมื่อยเนาะ เพิ่นไถยกร่องเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มีแต่รอปลูกค่ะ เพิ่นปลูกแน่แล้วเนาะ เพิ่นปลูกหลายสวนเด้แม่ป้านะ อยู่นาเพิ่นก็สองสวน แล้วก็มาปลูกอยู่นี่สวนหนึ่ง สองสวนเนาะ อยู่นาสาวหนิง แต่ว่าสวนนี้มันน้อยเนาะ จักมื้อสิออกมาปลูกซอยลาวอยู่ มื้อว่างๆ พู้นแหละ มาปลูกซอยเพิ่นตลอด มักยามกลนก็กลนซอยอยู่พี่น้อง โอเคค่ะ ไก่ก็กินแห้วนะวันนี้ บ่ได้กินฮำเด้อ มื้ออื่นจะกินเด้อลูกเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อ บ๊ายบาย ไก่มันเห็นอีหยังวะ นั่นร้อง